ในอดีตแก่งหินสามพันโบกจะพบเห็นได้แต่เฉพาะช่วงเวลาที่แม่น้ำโขงลดระดับ แต่ปัจจุบันสามพันโบกปรากฏร่างให้เห็นได้เกือบตลอดปี หลุมในลักษณะที่พบอยู่บริเวณสามพันโบกเรียกว่า กุมภลักษณ์ ซึ่งเป็นคำที่ใช้แทนความหมายถึงหลุมหินที่เกิดขึ้นตามบริเวณพื้นหินท้องน้ำหรือบริเวณน้ำตกเก่า ถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติทางธรณีวิทยา ที่พบเห็นได้ทั่วไปแถบภาคอีสานของไทย แต่หลุมหินที่เรียกว่ากุมภลักษณ์ซึ่งได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหลุมขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนั้น กลับถูกค้นพบโดยชาวบ้านโคกใหม่ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง แหล่งกุมภลักษณ์แห่งนี้พบอยู่บนลานหินทรายทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านสันติสุข ที่ตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์